น่าจะต้องหาติดไว้สักอันแล้วอ่ะพี่ดูทรงแล้ว แต่ปีนึงมันจะใช้สักกี่ครั้งวะ
ก็มึงก็เอาเวลาออกทริปออกอะไรมึงก็เอาไปด้วยดิ
เออ มันมีแบบ
เอ้ามึงออกได้สองทางเหรอ
สองทางพี่ เต็นท์เนี่ยแหละก็บอกเต็นท์โรงงานเดิมอย่างนี้แหละเต็นท์มีรอย พี่ดูก่อนพี่โฟกัสก่อนเต็นท์นี่คือแบบ paint มาจากโรงงานนะบอกให้
เฮียลามีลาด้วย
เต็นท์เนี่ย paint จากโรงงาน ดูดิเนี่ย ไวน์ไม่ได้กินเลยไม่ได้แตะเลยเนี่ย ไวน์เมื่อคืนมันก็ โอ้โหเดี๋ยวอุตส่าห์แบกมากูกะว่าจะเบาลงหน่อยที่ไหนได้กินได้ก็สองสามอึก นี่เต็มขวดอยู่เนี่ย
ก็มึงไม่สู้ไงมึงไม่สู้อากาศหนาวไง
โอ้ ไม่ไหว
ไม่สู้ไง ช่างที่ไม่สู้ไงครับ